ขายรถมือสองยังไงให้ได้ราคาดีที่สุด ไปหาความลับมา และได้ความลับในเชิงลึกจากเซียนรถมือสองจากวงการรถมือสองหรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะให้แนวทางอยู่สามลักษณะ อันดับหนึ่งก็คือก่อนที่คุณจะขายเนี่ยคุณจะต้อง เตรียมรถให้พร้อมให้สมบูรณ์มากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของ ความสวยงาม สี ก็ควรจะเก็บให้เรียบร้อยกรณีมีประกันภัยนะถ้ารถคันไหนที่มีประกันภัยประเภทหนึ่งแล้วมีรอยบุบครูดกันชนหน้ากันชนท้าย มันขูดข่วนมันมีรอยเบียดรั้วเบียดเสา อันนี้เก็บงานให้เรียบร้อย แจ้งเคลมให้เรียบร้อยแล้วมันจะสวยพอรถเนี่ยเก็บงานแล้วมันจะสวยอันดับสองก็คือ ให้เตรียมในส่วนของ เอกสารบิลค่าซ่อมประวัติการซ่อมบำรุง book service ให้เรียบร้อยและถ้าหากว่าสามารถที่จะเคลมได้ก็ควรเอาไปเคลมเพราะว่ารถบางคันอาจจะมี warranty จากศูนย์รถใหม่ๆสามปีห้าปีบางคันเนี่ยยังมี ยังมีการ warranty จากศูนย์อยู่ก็สามารถที่จะเอาไปเคลมได้แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาเพื่อให้ คนที่เขาจะซื้อเนี่ยว่าเราอะ ไปเคลมมาแล้วอย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ คอมแอร์ ไดชาร์จอะไรก็ว่าไปนะครับเคลมตัวไหนก็ เก็บรายละเอียดมาและอันดับที่สาม นั่นก็คือ จะต้อง เอารถ ไปเช็คราคาหรือว่าไปตีราคาสักประมาณสัก สามถึงห้า แห่งอาจจะไปตีกับเต็นท์เต็นท์แถวบ้านคุณถ้ามีนะก็ไปสอบถามเต็นท์เขาว่ารุ่นที่เราใช้เนี่ย เขาให้ราคาประมาณเท่าไหร่ ถามสัก สองสาม เต็นท์ก็รู้แล้ว แล้วก็เอามาเทียบในราคาในออนไลน์อย่างเช่น Facebook Marketplace ตลาดรถขายดีวันทูคาพวกนี้อ่ะคุณก็จะรู้ราคาแล้ว รู้ราคาแล้ว ประมาณเท่าไหร่คุณก็เอามาเฉลี่ย เอามาเฉลี่ยดูว่าได้เท่าไหร่คุณก็จะเริ่ม เห็นข้อแตกต่างของราคารถแล้ว และสุดท้าย ถ้าหากว่าคุณขายเองนะพอคุณรู้แล้วคุณขายเองเนี่ยคุณจะได้ราคามากกว่าการขายให้เต็นท์ขายพ่อค้าขายนายหน้า คุณควรจะประกาศขายผ่าน Facebook ของคุณ ผ่าน TikTok ของคุณหรืออาจจะขายให้กับเพื่อนๆญาติๆของคุณ แบบนี้จะเป็นการขายรถที่ได้ราคาดีกว่า ขายได้ดีกว่าเต็นท์บางคันนี่อาจจะ ห้าหมื่น หรือบางคันนี่อาจจะเป็นแสนเลยเพราะว่าเต็นท์เนี่ยเขาซื้อรถเพื่อที่จะ เอาไปขายต่อเพื่อทำกำไรใช่ไหมเขาซื้อในราคาที่เขาจะต้องเอาไปปรับสภาพแล้วก็เอาไป ตั้งขายแล้วก็มีวารันตีให้ลูกค้าซึ่งจะทำให้ราคารถนั้น แพงกว่า เวลาขายแต่เวลาซื้อก็ถูกกว่าเขาซื้อเราถูกเขาไปขายแพงนั่นก็คือลักษณะของการทำธุรกิจเต็นท์ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะขายรถได้ราคาดีได้ราคาที่สูงกว่า คุณต้องเตรียมรถให้พร้อมให้สวยงาม กรณีมี กรณีมีประกันภัยก็ไปเคลมสีเรียบร้อย แล้วสองก็คือเตรียมประวัติ การบำรุงการซ่อมให้เรียบร้อย และสามนะครับก็คือคุณเทียบราคาจากเต็นท์ สามแห่งแล้วก็เทียบออนไลน์ หลังจากนั้นคุณก็เอามาประกาศขายเองย้ำนะประกาศขายเองไม่ไม่ไม่ต้องเอาไป ขายที่เต็นท์